ในบางครั้งความยากลำบากหรือความอ่อนแอในชีวิตของเราไม่ได้เป็นปัญหาหรืออุปสรรคเสมอไปนะครับในการที่เราจะดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าหลายครั้งพระเจ้าก็ใช้สิ่งเหล่านี้ในการที่จะทำให้เรานั้นได้รับพระพรจากพระองค์และเข้มแข็งขึ้นด้วย
CGNTV.
สวัสดีครับผมโยกราชกิจ กรกัมปนาทนะครับเราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญสิ่งเหล่านี้ด้วยกันใน2โครินธ์บทที่12นะครับข้อที่1ถึงข้อที่10ด้วยกันเราจะมาใคร่ครวญด้วยกันครับ
2 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 1 ถึง 10
ข้าพเจ้าจำเป็นต้องอวด แม้ว่าจะไม่มีประโยชน์ แต่ข้าพเจ้าจะพูดต่อไปถึงนิมิตและการสำแดงที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้ารู้จักชายคนหนึ่งที่อยู่ในพระคริสต์เมื่อ 14 ปีที่แล้ว เขาถูกรับขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นที่3จะไปทั้งร่างกาย หรือไปโดยไม่มีร่างกาย ข้าพเจ้าไม่รู้ พระเจ้าทรงรู้ ข้าพเจ้ารู้ว่าชายคนนี้จะไปทั้งร่างกายหรือไม่มีร่างกาย ข้าพเจ้าไม่รู้ พระเจ้าทรงรู้ ถูกรับขึ้นไปยังเมืองบรมสุขเกษม และได้ยินถ้อยคำที่บอกไม่ได้ ซึ่งไม่อนุญาตให้มนุษย์กล่าวถึง สำหรับชายคนนั้น ข้าพเจ้าอวดได้ แต่สำหรับตัวข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าจะไม่อวดเลย นอกจากจะอวดเรื่องความอ่อนแอของข้าพเจ้า เพราะว่าถ้าข้าพเจ้าอยากจะอวด ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่คนโง่เขลา เพราะว่าข้าพเจ้าจะพูดความจริง แต่ข้าพเจ้างดไว้ เพื่อจะไม่มีใครประเมินข้าพเจ้าสูงกว่าสิ่งที่เขาได้เห็นในตัวข้าพเจ้า หรือฟังจากข้าพเจ้า และเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวเกินไป เนื่องจากการสำแดงอันยิ่งใหญ่ ก็ทรงให้มีหนามในเนื้อของข้าพเจ้า ซึ่งเป็นทูตของซาตานที่คอยโบยตีข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะไม่ยกตัวเกินไป เรื่องหนามนั้น ข้าพเจ้าวิงวอนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าถึง3 ครั้ง เพื่อขอให้มันหลุดไปจากข้าพเจ้า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่า การมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้น ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า เพราะเหตุนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ ข้าพเจ้าจึงพอใจในบรรดาความอ่อนแอ ในการถูกเยาะเย้ยต่างๆ ในความลำบาก ในการถูกข่มเหง ในเหตุวิบัติต่างๆ เพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใด ข้าพเจ้าก็จะเข้มแข็งมากเมื่อนั้น
ซึ่งในพระธรรมตอนนี้เนี่ยสำหรับผมนะครับก็เห็น2สิ่งที่อยากจะมาหนุนใจพี่น้องนะครับให้พี่น้องได้ใคร่ครวญไปด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องของปัญหาอุปสรรคในชีวิตของเรากับเรื่องของความอ่อนแอในบางครั้งที่เรามีการต่อสู้และเราอ่อนแอและเราก็มีสิ่งที่ยังไม่อาจจะเป็นเรื่องความสามารถอาจจะเป็นเรื่องความอดทนหรือว่า วิธีการแก้ไขปัญหาของเราอาจจะไม่ได้ทำให้เรารอดพ้นจากปัญหาเหล่านั้นได้เสมอไป แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นในพระธรรมตอนนี้อาจารย์เปาโลได้บันทึกไว้แล้วก็สอนเราได้ดีมากเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคหรือความอ่อนแอใดก็ตามในชีวิตของเราที่เราเผชิญหรือที่เราพยายามต่อสู้ในการเดินกับพระเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่ผลเสียเสมอไป บางครั้งมันทำให้เราได้เข้าใจและเห็นพระคุณพระเจ้ามากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้เราจะมาดูด้วยกันนะครับในพระธรรมตอนนี้เป็นพระธรรมตอนหนึ่งที่คริสเตียนชอบเอามาใคร่ครวญด้วยกันก็คือว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยท่านเป็นคนที่วางมือรักษาโรคคนหายเทศนาสั่งสอนคนเชื่อพระเจ้านะครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เปาโลบอกว่าเป็นหนามในชีวิตนะครับที่อาจารย์เปาโลเนี่ยวิงวอนนะครับวิงวอนขอพระเจ้าให้พระเจ้ารักษาท่านมาตลอดแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่หลุดไปจากท่านนะครับอธิษฐานขอพระเจ้าถึง3ครั้งนะวางมือคนอื่นเนี่ยทีเดียวหายแต่ตัวเองอธิษฐานถึง3ครั้งแล้วพระเจ้าก็ยังอนุญาตให้หนามนั้นนะครับอยู่ในชีวิตของท่านนะเราก็ตีความกันไว้ตามหลักศาสนศาสตร์ว่าหนามนั้นอาจจะเป็นโรคบางอย่างที่อาจารย์เปาโลป่วยนะครับแล้วก็ไม่หาย ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่อุปสรรคเลยในการที่ทำให้ท่านนั้นจะไม่รับใช้พระเจ้าหรือไม่เดินติดตามพระเจ้านะครับอาจารย์เปาโลกลับมองว่าเป็นสิ่งที่ดีพอหลายครั้งแล้วสิ่งที่ทำให้เราหลงลืมพระเจ้าก็คือสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำได้นั่นเอง บางครั้งพระเจ้าให้เรามีของประทานในการทำหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะรักษาโรคอาจจะขับผีของประทานด้านอื่นๆหรือตะลันด้านตะลันต่างๆด้านอื่นๆในคริสตจักรมากมายพอเราทำได้ดีมากๆเข้าเราก็จะเริ่มโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำได้มาจากการกระทำของเราเองซึ่งจริงๆแล้วไม่จริงเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลมาจากพระคุณพระเจ้าล้วนๆนะพระคุณพระเจ้าล้วนๆถ้าเราดูในข้อที่9บอกว่าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้วนะครับนี่สำคัญมากสิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตของอาจารย์เปาโลอันแรกนี่ก็คือท่านมีหนามในชีวิตซึ่งตรงนี้อาจารย์เปาโลมองว่า มันเป็นพระคุณของพระเจ้าที่ทำให้ท่านได้เรียนรู้ว่าท่านไม่ได้เป็นคนที่ทำทุกอย่างนี้ด้วยตัวท่านเองทำให้เป็นตัวที่เราระลึกถึงพระเจ้าเสมอว่าเอาล่ะเราก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ยังอยู่บนกฎเกณฑ์แห่งความบาปและโลกแห่งความบาปที่ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายเจ็บป่วยนะครับบางครั้งเราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้า เราสามารถทำหลายอย่างได้เกินกำลังของมนุษย์คนหนึ่งเพราะว่าพระเจ้าอวยพรเราเราก็เลยคิดว่าในชีวิตนี้ในชีวิตของเราทุกอย่างต้องเป็นบวกหมดทุกอย่างจะต้องเป็น perfect หมดทุกอย่างต้องเป็นสิ่งที่ไม่มีริ้วรอยหรือว่าผลงานต้องดีเลิศหมดจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับ นะหลายๆครั้งชีวิตคริสเตียนต้องเรียนรู้ว่าเราต้องเรียนรู้ยอมรับก่อนว่าเราอยู่ในกฎของความบาปแล้วเรายังอยู่ในโลกแห่งความบาป และสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคให้กับเราแน่นอนนะแล้วถ้าเกิดว่าเราหลงลืมสิ่งเหล่านี้ไปเนี่ยเราจะเข้าใจผิดว่าเราทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยด้วยกำลังของเราได้เราไปสวรรค์ด้วยกำลังของเราได้เราได้รับพระพรจากพระเจ้าด้วยกำลังของเราได้ พี่น้องเรารับใช้พระเจ้าพระเจ้าอวยพรเราก็จริงแต่นั่นไม่ได้เป็นเงื่อนไขนะครับว่าเราทำแล้วพระเจ้าให้เราถวายพระเจ้าอวยพรไม่ใช่เงื่อนไขในการแลกเปลี่ยนที่เราได้รับจากพระเจ้าทุกอย่างเป็นพระคุณครับต่อให้เราทำแล้ววันนี้พระเจ้าไม่อวยพรก็เป็นสิทธิ์ของพระเจ้าด้วยซ้ำไป นะเพราะว่าสิ่งที่เราได้รับมาแล้วพระคุณพระเจ้าเพียงพอแล้วก็คือการที่พระเยซูคริสต์ได้ไถ่บาปเราบนไม้กางเขน นั่นพอแล้วนะครับต่อให้วันนี้พระเจ้าไม่อวยพรเราให้กับเราเลยความรอดนั้นก็เพียงพอแล้วมูลค่าของความรอดนั้นก็มีเพียงพอที่เราจะรับใช้พระเจ้าแล้วนะครับดังนั้นสิ่งนี้นะครับอุปสรรคเหล่านี้เนี่ยอย่ามองเป็นอุปสรรคเสมอไปนะครับอยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับว่าเวลาท่านทำอะไรไม่สำเร็จหรือท่านกำลังทำแล้วมันยังไม่สำเร็จสักทีหรือแม้กระทั่งอะไรที่เป็นเกี่ยวกับตัวท่านที่ท่านเฝ้าวิงวอนขอพระเจ้าแล้วมันยังดูเป็นอุปสรรคในชีวิตของท่านพี่น้องครับให้เราระลึกว่าบางครั้งพระเจ้าอนุญาตให้มันเป็น อนุญาตให้มันอยู่กับเรานะก็ขอให้เราใคร่ครวญสิ่งเหล่านั้นผ่านสิ่งนั้นไปถึงพระเจ้าขอให้เราใช้สิ่งนั้นเป็นตัวเตือนเราว่าเรายังต้องพึ่งพระเจ้าอยู่ เรายังต้องมีพระเจ้าในชีวิตอยู่พึ่งพาพระเจ้าต่อไปนั่นเป็นสิ่งที่มนุษย์เราธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอย่างพวกเราต้องพึงระลึกไว้นะครับ ประการที่2คือว่าความอ่อนแอครับในข้อที่9บอกว่าเพราะความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธิ์เดชก็มีขึ้นในที่นั่นข้าพเจ้าภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้าเพื่อฤทธิ์เดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้าเหตุฉะนั้นเห็นแก่พระคริสต์ข้าพเจ้าจึงชื่นใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้าในการที่ประทุษร้ายต่างๆในความยากลำบากนั้นถูกข่มเหงนะครับอาจารย์เปาโลก็บอกว่าท่านไม่ได้เข้มแข็งแบบมีอำนาจใหญ่โตที่จะแบบเอาชนะให้ทุกคนหรือทุกอย่างเสมอไปแต่ว่าพระเจ้าก็ทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้นได้ผ่านสิ่งเหล่านี้ผ่านพระคุณของพระเจ้าก่อนหน้านี้เราได้ใคร่ครวญถึงพระธรรมในบทที่11ใช่ไหมครับที่อาจารย์เปาโลเรือแตกบ้างโดนเฆี่ยนโดนตีติดคุกบ้างนะครับท่านไม่ได้มีสิทธิอำนาจเหนือคนเหล่านั้นแต่ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือพระเจ้าทำให้ท่านผ่านมาได้เสมอ นี่คือความอัศจรรย์นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านี่คือการที่ทำให้อาจารย์เปาโลยิ่งเข้มแข็งขึ้นครับในความอ่อนแอของอาจารย์เปาโลที่ต่อสู้กับสิ่งนั้นไม่ได้แล้วพระเจ้าทำให้ท่านผ่านมาได้ นั่นทำให้ท่านยิ่งมั่นคงในความเชื่อนั่นทำให้ท่านมองเห็นว่าพระเจ้าอยู่กับท่านเราก็เหมือนกันอย่าพยายามเอาชนะด้วยตัวของเราอย่าพยายามต่อสู้ด้วยเนื้อหนังอย่าพยายามต่อสู้ด้วยหลักการของโลกนี้แล้วบอกว่าเราต้องชนะแบบโลกนี้เราต้องได้แบบโลกนี้เราถึงจะสำเร็จไม่จำเป็นเสมอไปบางครั้งการดูเหมือนจะเสียเปรียบของเราก็นำมาซึ่งความเชื่อที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนำมาซึ่งพระเกียรติพระเจ้าที่ทำให้เราผ่านพ้นมาได้แล้วทุกคนก็บอกว่าโอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่ พี่น้องครับเราไม่จำเป็นต้องพยายามเอาชนะด้วยตัวเองเสมอไป แค่เราดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้าตามแผนงานของพระองค์ถ้าแผนงานของพระองค์ทำให้เราดูต้องเสียเปรียบหรืออ่อนแอบ้างก็ไม่เป็นไรในบางเวลาแต่สุดท้ายแล้วจบสวยเสมอนั่นคือพระสัญญาพระเจ้าพระเจ้าจะรับผิดชอบทุกเหตุการณ์ในชีวิตของเรานั่นเป็นพระสัญญาพระเจ้านะครับดังนั้นพระธรรมตอนนี้น่ารักมากในความหมายตอนนี้ไม่ได้แปลว่าให้เราภูมิใจในความบาปที่เรามีแล้วไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายความว่าให้เรารู้สึกว่า happy กับความอ่อนแอในเรื่องของการทำบาปนะครับแต่นี่หมายถึงว่าความอ่อนแอในบางครั้งที่เราไม่สามารถเอาชนะปัญหาหรืออุปสรรคในการรับใช้พระเจ้าหรือการดำเนินชีวิตได้เอาล่ะหรือแม้กระทั่งความอ่อนแอของเรานิสัยของเราหรือความบาปของเราก็ตามถ้าบางครั้งเราอ่อนแอเราต่อสู้บาปเราไม่ได้อย่าเพิ่งท้อใจอย่าฟ้องผิดแล้ววิ่งหนีพระเจ้า พระธรรมตอนนี้พูดชัดเจนมากว่าความอ่อนแอจะทำให้เราทำไมครับเห็นพระคุณและฤทธิ์เดชของพระเจ้า ถ้าท่านอ่อนแอนะครับจงต่อสู้ต่อไป จงมองว่าเอาล่ะความอ่อนแอของท่านเนี่ยเป็นพระพรละนะถ้าท่านยังไม่ชนะวันนี้ เดี๋ยวพระเจ้าจะทำให้ท่านชนะได้การอ่อนแอของท่านวันนี้เป็นช่วงเวลาในการรอคอยที่พระเจ้าจะปลดปล่อยท่านให้มีชัยชนะให้มีความเข้มแข็ง พี่น้องอย่าท้อใจอย่าปล่อยปละละเลยตัวเองบอกไม่เป็นไรแพ้แล้วก็แพ้อ่อนแอก็อ่อนแอไม่เปลี่ยนก็ได้อยู่แบบนี้ต่อไปก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็เรากำลังเข้าใจผิด และสุดท้ายมีคนมากมายที่วิ่งหนีพระเจ้าแล้วบอกว่าเราบาปเกินไปที่พระเจ้าจะช่วยเราได้และเราเป็นคนไม่ดีอย่าคิดอย่างนั้นนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่พระธรรมตอนนี้กำลังย้ำท่านว่า แม้ความอ่อนแอเกิดขึ้นในชีวิตของท่านสิ่งเหล่านั้นแหละก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านมองเห็นพระคุณและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามากขึ้นในชีวิตท่านด้วยถ้าท่านยังคงมั่นคงอยู่กับพระเจ้านะครับดังนั้นแม้ความอ่อนแอจะมีแต่พระเจ้าจะนำความเข้มแข็งและชัยชนะมาสู่ท่านด้วยไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาหรือความอ่อนแอนะครับจะเป็นหนทางให้ท่านได้มองเห็นความรักพระคุณและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของท่าน เชื่อว่าวันนี้พี่น้องทุกคนจะได้รับความร่วมกันนะครับพระเจ้าอวยพรครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube นะครับ CGNTV ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นโอกาสให้พี่น้องได้มีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระคำกับเรานะครับแล้วก็เพื่อจะได้เป็นพระพรสำหรับทุกๆคนที่ได้มีโอกาสได้รับชมนะครับพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ